เดอแจมคลินิกสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยถึงเรื่องกำจัดขนลดกลิ่นอับกับโปรแกรมกำจัดขนด้วยไดโอดเลเซอร์กันค่ะ เครื่องไดโอดเลเซอร์ตัวนี้มีความยาวคลื่นถึง สี่ wavelength เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีมากที่สุดในตลาดเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะจะต้องมีการประเมินปัญหาของขนและปรับตั้งค่าพลังงานให้เหมาะสม เพื่อให้ผลการรักษาที่ดีที่สุดหลังทำการรักษาประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ ขนจะค่อยๆหลุดร่วงไปเองและสามารถทำซ้ำได้เดือนละหนึ่งครั้งค่ะ ระหว่างนี้หากมีขนขึ้นมาใหม่สามารถโกนได้ แต่ต้องงดแว็กหรือถอนขนค่ะ ก่อนมารับการรักษาในครั้งต่อไปประมาณสัก สอง สัปดาห์นะคะ หัวใจสำคัญนอกเหนือจากการใช้เครื่องที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดขนแล้ว ตัวเส้นขนและรากขนนะคะ ต้องอยู่ด้วยกันค่ะ เพราะหากมีการถอนหรือแว็กออกไปเนี่ย จะทำให้ไม่มีเส้นขนที่จะนำพาพลังงานเลเซอร์ลงไปยังรากขนค่ะ หากสนใจหรือต้องการข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามมาที่เพจ เดอแจมคลินิก ได้เลยค่ะ